คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมคุยกับเด็กๆ เรื่องข้อตกลงก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูใบหมอนนะคะ ในกิจกรรม Montessori ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับคลิปที่ผ่านๆมา เด็กๆทำงานส่งคุณครูใบหม่อนหลายคนเลย มีทั้งวิดีโอและรูปภาพนะคะ ส่วนเด็กที่ไม่ได้ส่งไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมเราก็มาลองทำกิจกรรมพวกนี้กันได้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะคะ คุณครูใบหม่อนมีกิจกรรมเกี่ยวกับภาษาไทยมาให้เด็กๆทำ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำงานกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี ตัวอักษรเคลื่อนที่นะคะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าท่านผู้ปกครองไม่มีก็สามารถเขียนใส่กระดาษได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นแผ่นรองสำหรับการสร้างคำ แต่ถ้าท่านผู้ปกครองใช้กระดาษก็ไม่ต้องใช้แผ่นนี้ได้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นถาดทรายสำหรับการเขียน แต่ถ้าไม่มีทรายสามารถใช้แป้งได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำงานกันเลยค่ะ สระอา จอจาน จออาจา จออาจา คอควาย คออาคา คออาคา พอพาน พออาพา พออาพา สระอี จอ อี จี จอ อี จี คอ อี คี คอ อี คี พอ อี พี พอ อี พี สระอู จอ อู จู จอ อู จู คอ อู คู คอ อู คู พอ อู ภู พอ อู ภู เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมนี้ เด็กๆสามารถสร้างคำและเขียนคำไปในถาดทรายได้ด้วยตนเองเลยนะคะ หรือท่านผู้ปกครองอยากที่จะให้เด็กๆสร้างคำที่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปส่งมาให้คุณครูใบหม่อนดูด้วย และที่คุณครูใบหม่อนอยากจะขอฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการที่เราเขียนทรายแล้วสะบัดทรายออกจากนิ้ว และการเขย่าถาดทรายเมื่อเขียนคำเสร็จแล้ว สิ่งนี้นะคะจะช่วยให้น้องๆรู้จักการเคลื่อนไหวอย่างปราณีตนะคะ และก็จะเป็นการควบคุมข้อมือควบคุมแรงในการเขียน และการจัดสิ่งของต่างๆของน้องด้วยนะคะ อย่างไรผู้ปกครองอย่าลืมนะคะ เปิดโอกาสให้เด็กๆทำงานซ้ำ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าปิดกั้นเด็กๆในการเขียนแค่ในกระดาษ ถ้าเด็กๆอยากเขียน ผู้ปกครองสามารถสร้างมุมเล็กๆ ในการให้เด็กๆเขียนที่บ้านได้ หรือให้เด็กๆใช้อุปกรณ์นี้อย่างอิสระ แต่อย่าลืมข้อตกลงของเรา การสร้างข้อตกลงนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถทำงานได้ด้วยตัวเองอย่างมีอิสระ แต่ว่ามีขอบเขตค่ะ อย่าลืมนะคะ ท้ายคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ คุณครูใบหม่อนจะลงอุปกรณ์สำหรับครั้งถัดไปไว้ให้ และอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ